เฮงของเฮาเมื่อวานบอกตัวฝ่าครับผม บ่าวเฮงของเฮาวานบอกในบอกตัวฝ่าครับหมดหน้าเลยว่าซั่นเขาราคาถือเพิ่นว่า เอาวานที่หลายหมดแล้วนะ
บ่ไหวครับ หมดแล้ว
วานจักกิโลหมดหน้านี่
วัน50 โล
โอ้ไปไหนในถั่วฝ่าในถั่วฝ่าปีที่แล้วมันบ่
10ไร่ ปีที่แล้วเก็บไว้
โอ้ยคือโลจักบาทปีที่แล้วขาย
พัน ปีที่แล้วโลอยู่6ไอ้โล16 บาท
โล16 บาทครับโอ้ยเพิ่นได้บักหลายครับ
แต่ว่าปีนี้ไปถามที่อยู่เกษตรอยู่สุรินทร์เพิ่นว่า แต่เฉพาะไอ้ราคาเมล็ดพันธุ์นี่โล45 บาท
ครับผม
ถ้าเฮาซื้อเมื่อวานน่ะนะ
โอ้ซื้อมาโล45 บาท
15 บาทครับ
โอ้ยตาย
มันขาดตลาดครับผม
อ๋อเพิ่นเอารถไถยันมาว่าผมคันแรง ไถวานตัวฟ้าครับ
ปีที่แล้วนี่ปลูกมันเบิดนี่14 ไร่นี่
ปลูกมันหมดไอ้จักไรนะ
14 ไร่
14 ไร่
มันหน้า
14 ไร่ครับผมบ่าวเฮงกันว่า14 ไร่ครับ
ขาดทุน ไร่ละตัน
ลงทุนไป15,000ขาดทุนไปครับเพิ่นว่า
ขาดทุนอย่างแห้งเลยอย่างจังเลย
<laughs> โลละ80 ตังค์ โลหนึ่ง80 ตังค์ครับแม่นบ่
มันเด้ปีกาย
โอ้ยมันราคากระตกครับผมเล่มวานเม็ดตัวฟ้าแบบปีที่แล้วได้กำไรเนาะ
มันหน้า แต่กับไรแล้วปลูก
วานหน่อยหนึง
วันร้อยหนึ่งไอ้ไรหนึ่งมั้งเงินก็ 10,000
ปีนี้วานหมดหน้าเลยแม่นบ่ครับ
มันหน้าเลย
ครับผมเม็ดปกตัวฟ้าครับนี่เป็นวาน
ถั่วพร้าถั่วพร้า
ตัวพระเออตัวพระตัวฟ้ากันเลยครับ
สนใจก็ติดต่อมาเด้อปีหน้านี่
ปีหน้ามาเอาพันธุ์ด้วยครับผมกับบ่าวเฮงของเฮา
บ่ประมาณเดือนเมษาพฤษภา
เดือนเมษาพฤษภาครับผม
เดี๋ยวเขา inbox มาเลย
ยินบอกมาเลยครับกับบ่าวเฮงเฮา
คิดไว้ให้
มื้อนี้ไถเบิดหน้าครับ
นั่นแหละที่ร้อนเว้น
ไถแล้วก็สิโอ้ยวานแล้วก็สินอนเว้นเพิ่นว่าครับผมครับ
ว่าขาย
พากันวานในโซฟาเบิดหน้าเลยครับพี่น้อง เพราะว่าปีที่แล้วเขาได้หลายครับผม มื้อนี้บ่าวเฮงก็หาขี่ตะลุยใส่เบ็ดกบน้ำครับ
ไอ้หวยนี่
ได้ เพราะว่ากบมันบ่เข้าง่ายครับผมทุกมื้อ มัน มีแต่เขาวานครับผมถ้าเป็นเขาดำนี่กบที่เขาง่ายนะครับเขา เฮ้ยนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
เออเพราะสั้นท้า
โอ ยที่ใส่เบ็ดกบนั่นบ่ครับบ่าวเฮง
ใส่กุ้งน้ำแรงเพราะว่าสถา
โอ้ ย
ดินทั้งมันนวลนี่
ได้
เม็ดสภาพเกิดดีนะ
เทั้งบกทั่วฟ้าได้เทั้งขี่ตะลุยครับวันนี้ ใส่เบ็ดกบเลยครับน้ำหาบ้างครับ วังคืนไอ้หมูเพิ่นไปใส่เบ็ดกบหลายๆครับผม20ขั้นได้เกือบ40โตครับ
สองผม
โอ้ขี่ตะลุยหลายตัวนี้เก็บ
เอาเดี๋ยวมันก็
โอ้ ครับ มือแรงออกลาเบ็ดกบกันอีกครับ โอ้ย มัน กบนานี่บ่เขาง่ายครับผมได้หลายน้ำครับ
ผมยุ่นหวย
กบในฟังหวยครับผมมือแรกนี่ลากันครับผมกับบ่าวเฮงของเฮา ผมหว่านถั่วฟ้าก็50 กิโลครับผม10 ไร่ ได้ถึง กี่ตะโลยพร้อมครับผมแต่ว่าปีหน้าผู้ใดสนใจแนวบักถั่วฟ้า ถั่วพร้านะครับผมก็มาเอาพันธุ์ได้นะครับผมกับไอ้บ่าวเฮงของเฮา ปีที่แล้วเพิ่นขายโล16 บาท แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าไปซื้อ พันธุ์กับเกษตรตอนนี้เกษตรขาย45 บาท นี่เลยตัวนึงตัวนึงตัวหน่อยตัวหน่อยตัวหน่อยนี่ เอามาโหลด
เนี่ยกินมันสิเบิดล่ะ
กินหมดแล้วกบมันอึดเหยื่ออยู่พอดีครับมือแรงได้ใส่เบ็ดกบกัน ได้กี่ตะโลยครับผม อยู่ตัวใหญ่ป่ะตัวเอง โอ้ เอฟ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  ครับผมโศกสองสั่นครับวานตัวฝ่าหาเหงือใส่เบ็ด วานตัวฝ่าหาเหงือใส่เบ็ดกบนะครับผมมือแรงครับผมพอการ ครับผมวิถีชีวิตของคนอีสานก็แล้วหน้าเราก็ต้องหาแนวอยู่แนวเฮ็ดครับ ย่างกันเร็วที่ละตาเฮง
เนี่ยหาอยู่เด้อ
มันสิดุดเขา ขี่กระโลยมันดุดเขาเร็วคืออย่างไรขี่กระเดือนครับ ได้เติบนึงแล้วครับ น้ำรถไถเลย โอ้นี่เด้ตัวหนึ่งตัวเอง โอ้มันกินบ่ตัวใหญ่บ่นี่
เดี๋ยวเราตัด3-4ท่อนพุ่น
3-4 ท่อนเลยบ่คือบ่เล่นครึ่งหนึ่งรถ
บ่เปลืองเหงื่อ
โอ้
หน้านี่มืดย่างกินเบิดแล้ว
ย มันกินใส่ไปโตรถ
เปลือง
เปลืองบ่เอา เฝ้าน้ำด่างรถไถที่มันสิบ่ได้ น้ำพอโอ้ยขาดครึ่งครับ ขี่ตะโลย <coughs> ช่วงนี้ขี่ตะโลยหายากครับผมต้องหาในรถไถนา พอดีได้วันตัวฝ่าน้ำก็เลย คิดออกพอดีว่าสิใส่เบ็ดกบ พออีกแล้วโอ้ย3ตัวผมตัวนี้ ครับผม ถั่ว วานถั่วผ้าราคาดีครับผมแถมได้ขี่กระโดดอีกได้ขี่ได้ใช้เดือนนี้ครับผม ปีที่แล้วนี่ ในโล16 บาทเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดไอ้อันนี้ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดไอ้หัวอาหารสัตว์เป็นพวกให้นกให้หมูหนูให้งัวครับผม เดี๋ยวเวลาถั่วพร้าใหญ่ผมสิ ถ่ายรูปมาฝากครับผม มันสิออกหน่วยแบบดกเลยครับพี่น้องเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้ให้ตาเองก่อน โอ้นี่ครับ ได้แล้วได้หลายแล้วครับ พอได้ใส่อยู่ครับมือแรกนี่ โอ้ยพออีกแล้วครับตัวนึงเอ้ยเสยหมานอู้มีแต่ตัวบักใหญ่เลย มือแรกใส่เบ็ดกบกันครับ ใส่เบ็ดกบหนาหนาวคือสิหมานดีพี่น้อง นี่พอ โอ้ยขี่ตะลุย ง่ายมองไม่บ่ครับมัน หายากครับ พออีกแล้วครับโอ้ยตัวบักไงเลย เอา เดี๋ยวไล่แล้วไปตะขัวใส่ครับตัวใหญ่ปานนี้ ว่ามุมหมุนไหมลุง พูดมันไปตะขึ้นไปเนาะกบไหม
นั่นแหละ
กบนี่มีพอมีหลายตัวบอกกบแบบสิมันมาออกกันแน่นอนลุง
โอ้ยมันก็ลงมาอยู่น้ำนี่แหละ
พอดีเลยมือแรงใส่เบ็ดกบ
เอามาใส่ไปเลย
ใส่ไว้ยักสองหลังเนาะ
สองหลังนี่นั่นนี่หลังหนึ่ง
เหลืออยู่งานหนึ่งบ้านไทยนี่กี่ตะลุยคือสิหลาย งานเทิงมันซุ่มอยู่ดอกเนาะ นี่งานนี้ มันซุ่มอยู่แล้วนี่ แต่ในห่วยกับกบหลายได้ตอนนี้ลุง
มันก็ลงหวยลงอันนี้
ลงห่วยลงสาไปเนาะ มือแรงใส่เบ็ดกบกันเนาะลุงเอา หากี่ตะลุยครับผม เต็ง
เนี่ย ดูที่เตามัน
เตา เฮ้ยเตาไม่ใส่นี่
จังหวะ
โอ้ได้ตั้งกี่ตะลุยทั้งเตาเลย
หมอบได้เฟื่องมั้งเนี่ยมึงเนี่ย
หมอบในเพื่องแล้วนี่
มันตบไง
โอ้
เราอกเล็กพอดีตัวนี้
ออกเลขวะได้เลขวะ
ฮะ
โอ้ มันเอาไปปล่อยที่ล่ะ ว่าจะเป็นมานครับ เบาเฮงของเฮาได้เตาครับ เดี๋ยวข่อยสิไปหาเบ็ดเด้อ ข่อยสิไปเตรียมเบ็ดเด้อ
โอเค
เจ้าหากี่ตัวไปก่อนเดี๋ยวข่อยไปเตรียมเบ็ดใส่เบ็ดกบมือแรง ได้หลายบ่ตัวเอง
หลายเนี่ยอยู่
เอ้ยเบาเฮงว่าได้หลายแน่อยู่ครับผมมือแรงใส่เบ็ดกบกัน ไอ้ที่เราปล่อยเตาเก็บได้ดนเติบแล้ว
ไหนนี่นะ
เตาที่เก็บได้เอาไปปล่อยสระไป
เฮ้ยสัตว์นี่วะ
โอ้ได้เฮ็ดบุญอีกครับผมเก็บขี่กระรวยได้เฮ็ดบุญอีก ขอเลขน้ำทีละ
ฮะ
ขอเลขน้ำทีละ
มุ้ยแป้งกีท่าเนาะ
โอ้ย
มันหมานเด้อมันหมานมันหมานมันหมาน
โอ้เดี๋ยวปล่อยเตาน้ำครับผมเบาเฮงของเรา
เนี่ยมันก่อน ตัวใดเนาะนี่
ตัวใดตัว
ตัวเดียว
เดียวโอ้ครับโอ้
โอ้เจ้าตัวเดียว
ยตัวเดียวครับถึงมุกไปอีกดอกนึงครับ ได้เฮ็ดบุญปล่อยเตาครับผมมาหาขี่กระรวยวานตัวฝ่า ยกมือไหวนะแม่จากสามเถื่อ โอ้ <laughs> เฮงเฮงเฮงว่าสันครับผมเอ้ยซื้อเฮงพอดี
นี่เราปล่อยดิ ปล่อยเตา
เดี๋ยวปล่อยเตาอีกครับผม
ตัวสามเก่า
39ห้วยโอ้ <laughs> สาธุสาธุสาธุน้ำนะครับผมขอให้ไปดีเด้อ อย่าได้มาขึ้นมาเทิงเทิงอีกเด้อเดี๋ยวรถไถไถถึงอีก บาย ครับผม ยันมา39แรง ไถนาดีเร็วครับผม การเก็บข้างคันเทนา ที่ไถแตกดีครับ ครับผมเรื่องความเร็วแรงไม่ต้องห่วงครับ รอบจัดครับผม39แต่รอบจัด มาแล้วครับ ขี่ไถแตกดีครับผม ปี๊บเลยครับ